ผู้บัญชาการทหารบก เดินทางเยือนสิงคโปร์อย่างเป็นทางการ หารือผู้นำกองทัพสิงคโปร์ ขยายความร่วมมือด้านการฝึกศึกษาและการพัฒนากองทัพอย่างยั่งยืน กองทัพบก สานสัมพันธ์มิตรประเทศอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด พลเอกพนา แคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบกและคณะ เดินทางเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์อย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามคำเชิญของผู้บัญชาการทหารบกสิงคโปร์ โดยในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปยังกระทรวงกลาโหมสิงคโปร์ ร่วมพิธีตรวจแถวทหารกองเกียรติยศ พร้อมเข้าเยี่ยมคำนับ พลเรือโท แอรอน เบงเยาเชง ผู้บัญชาการทหารสูงสุดสิงคโปร์ และพลตรีไฉเต๋อเซียง ผู้บัญชาการทหารบกสิงคโปร์ เพื่อหารือข้อราชการเกี่ยวกับความร่วมมือด้านต่างๆ ในโอกาสเดียวกันนี้ ผู้บัญชาการทหารบกได้รับมอบปีกร่มกิตติมศักดิ์ชั้นหนึ่ง จากผู้บัญชาการทหารบกสิงคโปร์ ระหว่างการหารือได้กล่าวถึงความร่วมมือในด้านต่างๆ อาทิ การฝึกรหัสคชสีห์และแฟลชทันเดอร์ ที่จัดการฝึกในพื้นที่ประเทศไทย การแลกเปลี่ยนการศึกษาในหลักสูตรนักเรียนนายร้อย หลักสูตรเสนาธิการทหารบก การประชุมแลกเปลี่ยนข่าวกรอง กองทัพบก ไทย สิงคโปร์ รวมทั้งการประชุมแลกเปลี่ยนระหว่างกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์ และได้มีการหารือเกี่ยวกับการขยายความร่วมมือระหว่างกองทัพให้ครอบคลุมด้านอื่นๆ อาทิ ความมั่นคงทางไซเบอร์ การบรรเทาสาธารณภัย และการใช้อากาศยานไร้คนขับ นอกจากนี้ ผู้บัญชาการทหารบกและคณะได้รับฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับภารกิจการจัดการร้านค้าสวัสดิการของหน่วยทหารสิงคโปร์ ซึ่งมีการจำหน่ายของใช้และเครื่องแต่งกายของกำลังพลผ่านระบบออนไลน์ จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปเยี่ยมชมศูนย์ฝึกทางทหาร ที่มีโครงการพัฒนาระบบการฝึกในด้านการปฏิบัติในพื้นที่ชุมชนเมือง การปฏิบัติการพิเศษ การต่อต้านการก่อการร้ายและการบรรเทาสาธารณภัย ทั้งนี้สาธารณรัฐสิงคโปร์เป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับไทยมากที่สุดในภูมิภาค มีความสัมพันธ์ทางการทูตมาอย่างยาวนานถึง หก ทศวรรษ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทั้งสองประเทศได้มีความร่วมมือทางการทหาร และการแลกเปลี่ยนการเยือนในทุกระดับอย่างต่อเนื่อง